วันนี้มาไลฟ์แล้วค่ะ ได้รับของเรียบร้อยแล้วค่ะปั๊บปั๊บปั๊บมาอีกแล้วค่ะ เปิดห่อค่ะวันนี้เปิดห่อค่ะ สักครู่นะคะ วันนี้ได้รับของโปรดค่ะ สั่งเมื่อวันอาทิตย์เองค่ะ ถึงแล้วเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ช่างเข้ากันเข้ากันค่ะ เป็นสกอตค่ะ สกอต สกอตค่ะ เหตุเกิดค่ะ เหตุเกิด เหตุเกิดด้วยความบังเอิญค่ะ ความบังเอิญ จาก จากการดู จากการดู Facebook ไปเรื่อยๆ สไลด์ สไลด์ สไลด์ไปเรื่อยๆ อ้าว พบ พบ slipper นะคะ slipper สวยมากเลยค่ะ แล้วก็โอ้โห อยากได้นะ ปรากฏว่าคนที่เขาลง slipper เขาไม่ได้ขาย slipper ค่ะ เขาขายแผ่นรองของ slipper ค่ะ <laughs> เขาขายแผ่นรองของ slipper คราวนี้เราต้องการ slipper แบบนี้จะทำยังไง ถามเขาว่าช่วยแนะนำหน่อย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชาลีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กกี้ค่ะ คนที่ คนที่เขาขาย เขาไม่ได้ขาย slipper แต่เขาขายแผ่นรองของ slipper เราเห็น slipper แล้วก็สวยเราก็อยากจะได้แล้วก็บอกว่าแนะนำหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีใครทำบ้าง เขาก็แนะนำคนคนหนึ่งค่ะ ชื่อคุณนิดนะคะ คุณนิดขุนทศค่ะ มาเราก็ได้ Facebook มาเลยนะ ปรากฏว่าถามคุณนิดไปว่าคุณนิดคะทำรองเท้าแบบนี้ไหมนะ คุณนิดบอกไม่ได้ทำค่ะทำแต่กระเป๋าค่ะ กระเป๋าและหมวกค่ะ และหมวกค่ะ โอ้โห ก็ถูกทางหน่อยเลยค่ะ ถูกทางเลยค่ะ หน่อยเป็นคนชอบสกอตอยู่แล้วนะคะ ไปที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ เห็นสกอตไม่ได้ วันนี้เลยได้รับของเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่โชว์ค่ะเพื่อนๆ มาดูข้อมูลก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยววันนี้แดดแรงมากๆค่ะ เดี๋ยวขอใส่แว่นกันแดดนะ เตรียมจะโชว์แล้วนะคะว่าจะใส่ชุดสวยกับหมวกและกระเป๋าอย่างไรนะคะ กระเป๋าใบนี้มีซับในด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูลักษณะกระเป๋าก่อนนะคะ ทำอย่างละเอียดเลยค่ะ มีซับใน ดูสิคะ บุมาเรียบร้อยเลย ทีหลังไม่ต้องบุก็ได้ค่ะคุณนิด เปลืองน้ำหนักเปล่าๆนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ มีซับในนะคะ ซับนงซับในค่ะ มีซับในกระเป๋าด้วยเห็นไหมคะ แล้วดูลักษณะกระเป๋าเห็นไหมคะ ลักษณะกระเป๋า เป็นผ้าไทยง่ายๆค่ะ ในนี้ก็จะมีกระเป๋าเล็กหนึ่งใบเห็นไหมคะ แล้วก็มี ซับในให้เราสวยหรูเลยเป็นที่เรียบร้อยเย็บเรียบร้อยมากๆค่ะมีซิปด้วย เห็นไหมคะมีซิปด้วยเห็นไหมคะเวลาหน่อยไปเที่ยวหน่อยก็จะต้องมีอะไรมีแว่นกันแดดใช่ไหมคะซึ่งจะต้องใส่ไปในนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนแว่นกันแดดก่อนนี่เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะเห็นไหมคะสมมติว่าหน่อยมีแว่นกันแดดนะคะ หน่อยก็จะใส่ไปในกระเป๋าใช่ไหม ผู้หญิงไม่มีอะไรมากหรอกค่ะแว่นกันแดดมือถือค่ะแล้วก็กระเป๋าตังค์เล็กๆก็พอ วันนี้ลมแรงมากค่ะ ดูสิคะหลังคา ดูเลยนี่ไงคะดูเทียบกันนะคะกับแว่นกันแดดดูลักษณะนะคะนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเทียบแล้วนะคะใส่แล้วนะคะใส่กระเป๋าค่ะเพื่อนๆค่ะใครชอบนะคะดูนะนี่เห็นไหมน่ารักมากๆค่ะกระเป๋านะคะใบละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีซับในแล้วก็หุ้มเป็นหนังด้วยนะคะที่ถือเนี่ยค่ะเห็นไหมสะดวกด้วยค่ะกระทัดรัดเล็กๆน่ารักมีซิปด้วยค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะเวลาเราไปไหนเนี่ยเป็นจำเป็นต้องมีซิปนะคะเพราะว่าเรามักจะเปิดกระเป๋าใช่ไหมคะแล้วมีใครหยิบอะไรออกไปก็ได้ง่ายๆไม่ได้เลยนะคะนี่คือกระเป๋านะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคราวนี้นี่คือหมวกค่ะดูหมวกสิคะหมวกแบบมีปีกด้วยเห็นไหมดูนะคะใส่แล้วนะใส่แล้วนะทรงตั้งเห็นไหมคะอย่างเงี้ยมันทำให้ผมทรงผมของเราอ่ะไม่ค่อยลู่ไม่รีบนะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาอีกคุณธนภาสวัสดีคุณนิดสวัสดีคุณนิดค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไหนจะใส่ให้ดูนะคะเป็นยังไงบ้างคะไปเที่ยวได้ยัง ไปเที่ยวได้ยังคะไปเที่ยวได้ยังคะ <laughs> ดูนะคะ หมวกใบละสองร้อยห้าสิบบาทเองนะคะเห็นไหม ดูนะลายก็เข้าล็อกเลยดูนะเราจะแล้วแต่เราจะชอบนะคะว่าเราจะเอ๊ะจะไปทางด้านไหนดีนะด้านไหนดีนะอ๋อด้านนี้ดีกว่าแล้วก็มาด้านนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะสวยไหม สวยไหมคะอืมเห็นไหมคะอืมเอาไว้แคปค่ะเอาไว้แคป <laughs> เดี๋ยวนะคะขอแคปตัวเองก่อนค่ะสวยมากค่ะสวยมาก <laughs> หมวกใบละ สองร้อยห้าสิบบาท กระเป๋าใบละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ที่ ขอโทษนะคะชื่อนะคะ ชื่อก็คือชื่อคุณนิดขุนทรงนะคะใช้ Facebook ก็คือ N นะคะตัว N ตัวใหญ่นะคะ N แล้วก็ I แล้วก็ D ค่ะนิดนะคะนิดหนึ่งคำละแล้วก็ขุนทรงก็คือ K ตัว K นะคะตัวใหญ่แล้วก็ H U N S O N G ค่ะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะหน่อยได้ใส่ Facebook ของเธอเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สักครู่ค่ะเดี๋ยวจะต้องเดินโชว์หน่อยดีกว่าเนาะไม่ได้เลยนะ ต้องต้องเป็นแฟชั่นหน่อยนะคะแฟชั่นโชว์หน่อยนะคะ สักครู่ค่ะคนชอบเที่ยวใช่ไหมคะเวลาชอบเที่ยวเราไปไหนเราก็ต้องแบบนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะสวยไหมคะมาตามกันนะคะเพื่อนๆตามกันมาคุณนิดสวัสดีค่ะใครอีกอ่าสวัสดีคุณธนิตค่ะ <laughs> ตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน อ่ารู้จักแฟชั่นนิสต้าไหมคะนี่ค่ะสวยมากค่ะสวยมากค่ะสวยมากเลย นั่งไม่ได้ต้องยืนค่ะงานนี้ต้องยืนรอสักครู่นะคะหวังว่ามือถือจะไม่ตกนะคะแป๊บค่ะอึ๊บมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ อาฮ่า อาฮ่าอาฮ่าเอามุมนี้นะมุมนี้นะคะ มุมนี้นะคะแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนเพื่อน สักครู่นะคะแดดจัดค่ะวันนี้แดดจัดค่ะ เห็นหน่อยไหมเอ่ยเห็นหน่อยไหมเอ่ยฮ่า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  ตอนนี้หน่อยกำลังชมอยู่ที่ เนินเขาค่ะ แล้วก็ทะเลด้วย มองทะเลค่ะมองทะเล อืม ดีไหมคะ สะดวกนะคะเห็นไหมคะกระเป๋ากระทัดรัดมากมายค่ะ กระทัดรัดอย่างง่ายๆนะคะไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยกันไปไหนไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะคะ เข้ากันเข้ากันค่ะเข้ากันเข้ากันค่ะ อืม <laughs> เท่ไหมคะ เท่ไหมคะอือหือ พี่ตุ๊กกี้สวยไหมคะไหนสวยไหม เห็นไหมคะใส่แล้วมีปีกใช่ไหมคะเราความร้อนหายไปเลยค่ะไม่ร้อนเลยนะคะ หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อนนะคะหมุนก่อนค่ะ ตัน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  ตันตัน เห็นไหมคะสะดวกอยู่ที่แขนของเรานะจะไปไหนก็ได้ลงขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะอยู่ที่แขนของเรา สะดวกมากมายค่ะ เหมาะสำหรับสาวสาววัยรุ่นแบบนี้นะคะ สาววัยรุ่นแบบนี้ค่ะ ไปเที่ยวไหนก็สะดวกค่ะไม่ร้อนค่ะไม่ร้อนค่ะ โอเคไหมโอเคไหมคะโอเคค่ะ กลับมานั่งแป๊บหนึ่งค่ะเพื่อนๆสักครู่นะคะสักครู่นะคะ มาย้ำก่อนค่ะมาย้ำ ต่อไปใน Facebook เขาจะไม่ให้ขายของแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องถือโอกาสค่ะถือโอกาสค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> สวยค่ะคนสวยค่ะแล้วก็ได้ผ้านะคะผ้าแล้วก็ลายที่ชอบนะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามานะคะถ้าสนใจที่จะซื้อนะคะเพื่อจะใส่เองหรือซื้อเพื่อจะให้ภรรยาซื้อเพื่อจะให้ดาริ่งนะคะ คุณนิดมีผ้าค่ะที่บ้านเนี่ยมีหลายลายเลยเลือกได้ตามใจเลยนะคะติดต่อคุณนิดขนทศนะคะ Facebook ตัว N ตัวใหญ่ I ตัวเล็กแล้วก็ D ตัวเล็กค่ะ N I D นิดนะคะแล้วก็ขุนทศ K ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก U N S O N G ค่ะ เธอชื่อว่าคุณนิดขุนทรงค่ะ เห็นไหม โหยไม่อยากจะจบไลฟ์นี้เลยอะค่ะแหม มันน่าประทับใจตัวเองมากๆเลยค่ะขอแคปอีกสักครั้งนะคะ ขอแคปอีกสักครั้งสักครู่ค่ะ ต้องทำท่าหน่อยนะคะ <laughs> ทำท่าแบบนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ ชีวิตเป็นของตัวเรานะคะความสุขที่เราสร้างได้ค่ะเห็นไหมมีอะไรนิ้วหนึ่งนิ้วนะคะมือถือหนึ่งเครื่องนิ้วหนึ่งนิ้วสไลด์สไลด์สไลด์จัดการมาได้ทุกอย่างเลยค่ะเห็นไหมคะ สวยมากค่ะสวยมากค่ะใครคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะไปดูไม่ได้ค่ะตอนนี้ต้องไลฟ์อยู่ค่ะมีข้อมูลอะไรเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้อยู่ข้างบนนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกท่านที่เข้ามานะคะอย่าลืมนะคะ นิดขุนทรง Facebook นิดขุนทรงค่ะกระเป๋าค่ะกระเป๋าใบละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีซิปด้วย มีซิปด้วยโชว์อีกครั้งนะคะมีซิปด้วยค่ะแล้วก็มีซับในด้วยทำงานละเอียดมากๆค่ะมีกระเป๋าเล็กไว้ด้วยนะอันนี้หน่อยใส่แว่นตาใช่ไหมแล้วเนี่ยก็กระเป๋าเล็กใช่ไหมฮะเอาไว้ใส่มือถือได้ด้วยเห็นไหมแล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์เล็กก็ได้ด้วยค่ะไปไหนไปด้วยกันนะคะ สะดวกปลอดภัยมีซิป มีซิป ราคากระเป๋าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แล้วก็หมวก หมวกสวยๆแบบนี้นะคะแบบมีปีกรับรองได้หน้าไม่เป็นฝ้าค่ะสู้ได้ ทั้งแดดทะเลและแดดภูเขาค่ะราคาเพียงสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะวันนี้ bye bye แล้วคนสวยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกล่องใหม่อีกนะคะเรื่อยๆค่ะสั่งมาเป็นระนาวเลยค่ะตอนนี้ค่ะบ๊ายบาย